สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเย็นจากฝั่งเยอรมันค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องหยุดอีกแล้วนะคะ เยอรมันนะคะ เยอรมันสั่งให้หยุดอีกแล้วนะคะ ไม่มีกำหนดนะคะ แต่ไม่ทุกเมืองนะคะ เมืองที่รัฐทำงานอยู่เมืองดอร์ทมุนด์นะคะ สั่งให้หยุดอีกแล้ว หยุดเมื่อ วันที่ 22เนาะ หยุดเมื่อวันพุธที่ผ่านมาค่ะ หยุดไม่มีกำหนดนะคะ แต่เมืองที่ เมืองลือเนินไม่หยุดนะคะ แต่ว่าเมืองดอร์ทมุนด์หยุด ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะหยุดถึงกี่วันนะคะ กี่เดือนนะคะ แต่ถ้าหยุดนานแล้วก็จะไปยกเลิก เกี่ยวกับบัตรรถนะคะ จะไปยกเลิกเกี่ยวกับบัตรรถไว้ก่อน เพราะว่าเราจะได้ประหยัดได้นะคะ เพราะว่าบัตรรถเป็นเดือนเนี่ยรัฐเสียอยู่ที่ประมาณ76ยูโรนะคะ76ยูโรต่อเดือนนะ ไปได้ทั้งเมืองที่รัฐอยู่แล้วก็เมืองที่รัฐไปทำงานนะคะ เสร็จแล้วถ้าเราไปยกเลิกบัตรนะคะ เราก็ต้องไปแจ้งล่วงหน้าประมาณวันที่15และสิ้นเดือนนี้เขาก็จะ ไม่หักของเราต่อนะคะ หมายถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะ สิ้นเดือนที่จะถึงเนี่ยเขาก็หักของเรา แล้วก็วันที่15เดือนหน้า วันที่15พฤษภาเราก็ไปแจ้งยกเลิกบัตรนะคะ เราก็จะได้ประหยัดได้ พอเราทำงานอีกครั้งหนึ่งเราก็ไปลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็ไปลงทะเบียนไว้อีกนะคะ จะอยู่คู่เราไปอีกนานนะคะ โรควอกแวบวอกแวบแต่นะคะ ทำไปหยุดไปนะก็ได้พักผ่อนไปในตัวเนาะ ถ้าเป็นกฎหมายเขาประกาศให้หยุดเราก็ต้องหยุดนะ ร้านค้าต่างๆก็ปิดนะคะ วันนี้รัฐเข้าไป ในลือเนินนะคะ พาเพื่อนไปฉีดยานะคะ ไปฉีดยาเขาปวดตามเส้นนะคะ หมายถึงตามกล้ามเนื้อนะ ก็เลย นัดไปฉีดยานะคะ เสร็จแล้วแล้วก็มองดูร้านขายเสื้อผ้านะคะ เขาก็ปิดหมดเลยนะคะ ในลือเนิน แต่ช่วงที่สั่งเปิดก็ให้ใช้ ใบที่ตรวจนะคะ ที่เราตรวจจากได้จากร้านขายยา เขาก็ให้เข้าไปซื้ออยู่ แต่วันนี้รัฐมองดูปิดหมดเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟัง ว่าเยอรมันช่วงนี้ ล็อกดาวน์อีกรอบหนึ่งนะคะ นี่เป็นรอบที่3นะ นี่เป็นรอบที่3ตั้งแต่ เกิดโรคตัวนี้ขึ้นมานะคะ รอบแรกรู้สึกว่าจะหยุดไปประมาณ90วันนะ90วันใช่ รอบที่2หยุดไป120วัน 4 เดือนนะคะ แล้วรอบนี้ยังไม่รู้กำหนดเลยว่า จะหยุดไปกี่วัน นะคะ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าร้านนวดเยอรมัน ทางที่รัฐทำงานนะคะ เมืองดอร์ทมุนด์นะคะ เขตนอร์ทไรน์เวสต์ฟาลนะคะ แต่ไม่ได้ทุกเมืองนะคะ เมืองที่รัฐอยู่เนี่ยเป็นเมืองลือเนินนะคะ แต่เมืองที่รัฐทำงานนะเป็นเมืองดอร์ทมุนด์แต่ที่ดอร์ทมุนด์น่ะสั่งให้หยุดแล้วนะคะ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนก็มีเหตุการณ์คืบหน้ายังไงก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ แลกเปลี่ยนกันได้นะคะ โอเคค่ะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ วันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ช่วงนี้ก็พักผ่อนนะคะทำสวนปลูกพริกนะคะ แต่ตอนนี้ลงไม่ได้แล้วค่ะ วันนี้เยอรมันก็อยู่ที่ 10 องศานะคะ อากาศก็ยังเย็นอยู่ ช่วงเช้าก็ประมาณ 4 องศานะคะ แต่วันนี้ทั้งวันก็อยู่ที่ 10 องศา ยังไว้ใจไม่ได้นะคะ อากาศช่วงนี้ ก็คงจะเป็นประมาณนู่นละค่ะ ประมาณต้นเดือนพฤษภานะคะ เดือนหน้า แล้วก็ประมาณวันที่ 15 หรือว่า อีกสักประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ สิ้นเดือนก็คงจะลงได้นะ โอเคค่ะ ลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ